ยังไม่เอานะมึง สวัสดีครับผมดุย Youth Brush นะครับก็ ชื่อวิษณุลิขิตสถาพรครับความจริงก็ ทำมีสองวงมี Youth Brush กับทูเดนแตงนะครับแต่วันนี้ก็มาแนะนำ Youth Brush แล้วกันนะครับทุกคนครับ ที่นึกออกเลยเพลงแรกคือ Shoot the Moon ครับของนอราโจนะครับ เลือกไม่ได้ระหว่าง Seven Years กับ Shoot the Moon แต่เลือก Shoot the Moon ไปก่อนแล้วกัน <laughs> เพลงแรกเพลงแรกเพลงที่สองนี่ ถ้าถ้าในแง่ของการทำเพลงนะในในแง่ของการทำเพลงนะชอบ Cornelius เลือกเพลงไม่ได้เหมือนกัน Cornelius อัลบั้มไหนก็ได้ครับดีหมด แล้วก็ Massive Attack Massive Attack แล้วก็ James Blake ถ้าช่วงนี้ก็จะฟังอัลบั้มล่าสุดเขาก็ฟังเพลง I Will Come To ครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานแต่ว่าชอบชอบ James Blake มาตั้งแต่อัลบั้มแรกแล้วครับต่อไปเป็นวง Red Orange อันที่ครับ ความจริง Red Orange นี่ฟังได้ได้ทุกเพลงในช่วงอัลบั้ม Pony ชอบสุดนี่เหมือนจะเป็น สิบทับสิบแล้วกันเพราะว่ามันก็เป็นเพลงแบบซิงเกิลแรกของอัลบั้มนี้แล้วก็มันฟังไปฟังมาแล้วมัน มันแบบมันไปเกี่ยวข้องกับชีวิตในในช่วงช่วงที่ผ่านมาแล้วแบบ เวลาเราฟังเหมือนได้แบบย้อนเวลากลับไปอะไรอย่างนี้ แรกๆที่ทำให้ทำเพลงเนี่ยทำให้ชอบดนตรีเนี่ยวง Clash เลยแต่ตอนนั้นเราก็แบบว่าอาจจะเลือกอะไรไม่ได้มากเราก็ฟังเท่าที่ได้รับมาตอนเด็กอะไรเงี้ยไม่รู้ทำไมถึงเลือกวง Clash เพราะรู้สึกว่าแบบ มันมีความเป็นผู้ชายสูงมั้งพี่แบงค์อะไรเงี้ยนึกออกไหมพี่
อืมอ่าอ่าอ่า
มันมันต่างจาก พี่ตูนหรือพี่ปั๊บอะไรเงี้ยพี่แบงค์เนี่ยมีความเป็นผู้ชายสูงแบบ
อ่า
skinhead ผมตั้งๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบเลือกแบงค์เลือกพี่วง
อ่าอ่า
Clash แล้วกันแบบ เท่ดีผู้ชายดีอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าต่อมาเป็นวงไทยก็เป็น ข้ามมาเป็นแบบ Tattoo Colour ก่อน Tattoo Colour แล้วก็มาเป็น
เออ
Desktop Error แล้วก็หลังจากนั้นก็ฟังเป็นกรณีศึกษาเลยปะปาย
เออ ยุคปัจจุบันไม่ไม่
ปัจจุบัน
ไม่มีที่แบบ
น็อกวายน็อกวายอ่าน็อกวาย
ด็อกวายอ่ะอ่านี่เดี๋ยวต้อง insert ด็อกวายขึ้นมานะแบบ
น็อกวาย น็อกวายน็อกวายวงน้องรักครับประมาณนี้มีมีวงพูดไม่พูดไม่ได้เลยนี่สำคัญมากในในช่วงในช่วงแบบ
อ่าอ่า
part หลังของชีวิตเราสำคัญจนแบบเปลี่ยนทัศนคติในการแบบมากกว่าเรื่องทำเพลงและในเรื่องการใช้ชีวิตมีผลต่อการใช้ชีวิตด้วย
เออ
ชอบเพนกวินวิลล่าอ่าชอบพี่เจ เพนกวินพี่เจเจตมนนี่เป็นผู้ชายที่ เท่มากแล้วก็ ถ้าอยากจะเป็นผู้ชายแบบใครสักคนนี่แบบพี่เจเลยอ่าแบบพ่อพ่อของลูกอะไรอย่างนี้
เฮ้ย จริงเหรอ่ะ
คือปกติแล้วเนี่ยผมเรียนศิลปะมาเรียนวิจิตรศิลป์มาแล้วก็รู้สึกว่า หลายๆอย่างมัน มันสอนให้เราวิเคราะห์ตลอดเวลาว่าแบบ เหมือนการการเรียนของเรามัน การเรียนศิลปะมันคือ หลักๆคือเขาแบบชอบให้ตั้งคำถามกับว่าทำไมอันนี้ต้องเป็นแบบนี้อะไรต้องเป็นอย่างนี้แบบมีความครีเอทีฟตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อืม
อะไรต้องเป็นอย่างนู้นก็เลยแบบปวดหัว ปวดหัวอยู่แล้วก็แบบว่าดูนู่นก็ต้องคิดฟังนู่นก็ต้องคิดยิ่งเราทำเพลงสายเนี่ย
อืม
ทำตั้งแต่แบบ ทดลองมากๆแบบถูกเล่นแจงป๊อปจัดๆแบบ Youth Brush อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราฟังแบบวิเคราะห์ฟังแบบ เพลงฟังยากก็ฟังมาแล้วศิลปะก็แบบบางงานก็เสพยากเข้าถึงยากก็เป็นมาแล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าการดูหนังสักเรื่องผมอยากดูหนังที่มันสบาย
อ๋อผ่อนคลายไปเลย
มันผ่อนคลายอันนี้ในการเลือกหนังของผม
อือฮะ
แล้วผมก็ความจริงแล้วหนังแบบลึกๆก็ดูบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าจะเลือก ที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ย ดูเป็นตัวผมดีอะไรเงี้ย
อืม
เรื่องแรกเลย นึกออกเลยแบบฟังเข้ามาเลยเจ็ดประจันบานครับ
อ่าอ่า
เจ็ดประจันบานทั้งหนึ่งและสองเลยแต่ถ้าชอบสุดคือเจ็ดประจันบานสอง
เออ
รู้สึกว่าแบบ หนังแบบดูเป็นมนุษย์ดีมีความเป็นมนุษย์แบบว่า
เออ
มันก็น่าเป็นไปได้แบบเพื่อนแกล้งกันเพื่อนอำกันอะไรเงี้ย
อ่า
เรื่องสองก็บอล เจสันบอร์นครับ
อ๋อ
สายภาคเลยภาคไหนก็ได้ทุกภาคชอบหมดที่เป็นแมตต์เดมอนเล่นนะครับเรื่องที่สามก็เป็นอเวนเจอร์อเวนเจอร์
อ่า อืม อเวนเจอร์
พวกมาเวลอะต่างๆอะ
อ่าอ่าคือดูหมดตระกูลฮีโร่
เนี่ยได้หมด ได้ได้ได้ใช่ตระกูลแบบ แบบไม่ต้องคิดเยอะอะไรเงี้ยเรื่องสองนี่เรื่องสี่ใช่ไหมเรื่องสี่นี่
ไม่สี่
นารูโตะ The Movie ดูแล้วร้องไห้
เออ เฮ้ยเหรอไม่ได้ดูเลย
ภาค ภาค last the last นารูโตะ
เออ
อ่าตอนที่แบบขอแบบบอกชอบฮินาตะอะไรเงี้ย แถวแถวนั้นผมร้องไห้
อืม
อีกเรื่องนึงนึกไม่ออกเลยเออ Snatch Snatch ชอบมาก
อืม
Snatch ก็เป็นกายริชชี่กำกับเนี่ยชอบ Snatch ห้าเรื่องแล้วอะเรื่องที่ที่ห้านี่นึก
เออ
Snatch แล้วกัน ครับประมาณนี้ แต่ถ้าชอบเป็นผู้กำกับเนี่ยพูดได้ว่าชอบหนังของแบบ เดวิดฟินเชอร์ก็ชอบครับพวก Gone Girl พวก
เซเว่น
ใช่พวกที่เขาเขียนบทอะไรเงี้ยต่างๆแล้วก็เควนตินก็ชอบ
โอเค ก็ช่วงนี้ก็ จบเพียงเท่านี้
อ่ะ